วันนี้ที่สยามเซ็นเตอร์เป็นไงบ้างครับความรู้สึกหน่อยลูก
เรียกว่าเหมือนเป็นความฝันของผมเลยครับเพราะตัวเองเนี่ยชอบเล่น Pop Mart อยู่แล้วชอบสะสมอยู่แล้ว
เออ
พอรู้ว่าได้มาร่วมงานก็คือดีใจมากๆแล้วก็พร้อมสุดๆเลยครับผม
เออ เออมีตัวไหนที่เราแบบสะสมหรือชื่นชอบเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้มีไหมครับ
มีครับนี่เลย
อ่า
Cry Baby
อ๋อ
อันนี้ผมสะสมไว้ทำไมเพราะผมเนี่ยเป็นคนชอบอะไรเศร้าๆเหมือนกับเพลง
อืม
ATLAS ตลกร้ายที่กำลังจะปล่อยทุ่มหนึ่งวันนี้นะคร
เอั
บ
ออย่างวันนี้เราได้เดินทัวร์ดูในร้านแล้วเป็นไงบ้างจะยงจะหยิบจับอะไรไปยังไงบ้างไหมเอ่ยครับกับ
คือเรียกว่าสาขาเนี้ยเนี่ยใหญ่มากๆคือผมได้เดินระหว่างรอเนี่ยมองดูเดินดูก็คือเห็นคอลเลกชันหลายๆอย่างที่ผมอยากสะสมครับผมก็เรียกว่าเดี๋ยววันว่างๆจะเดินมาซื้อเผื่อได้เจอเอลิสก็ทักทายกันด้วยนะครับ
ครับ มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนที่สยามเซ็นเตอร์วันนี้ที่เปิด แน่เนาะ
โอ้โหคือ
เออไม่มีปัญหา
คือเรียกว่า Pop Mart เขายิ่งใหญ่ตลอดอยู่แล้วคือไม่ว่าเราเขาจะเปิด
ครับ
Pop Up สาขาไหนหรือว่าร้านไหนเนี่ยก็คือรู้สึกว่า Pop Mart เขาใส่สุดให้กับคนไทยตลอดเวลาอยู่แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้ก็คือเป็น milestone อีกอันหนึ่งให้กับ Pop Mart แล้วก็ดีใจมากๆด้วยครับผม
อืมอย่างเราชอบ Crybaby มันช่วยฮิวใจหรือเวลาเรามองน้องแล้วมันรู้สึกไงบ้างเอ่ย
แต่ที่จริงต่างคนต่างมีเป้าหมายแต่ก็เดินไปพร้อมด้วยกันได้
มัน happy ยังไงบ้างลูก
คือแค่มีแขวนกระเป๋าผมก็ยิ้มแล้วครับเหมือนแบบได้เลี้ยงลูกได้เลี้ยงลูกครับผมใช่ประมาณนั้น
อ๋อเหรอ อ๋อเออให้ฝากหน่อยเนาะมาที่สยามเซ็นเตอร์วันนี้เปิด Pop Mart ครับสาขาใหม่ครับ
อะไรนะครับผม
ฝากหน่อยฝากหน่อย
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม Pop Mart ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับก็คนไทยสามารถมาซื้อมาช็อปมาสะสมได้เหมือนที่แทททำนะครับผมก็อุดหนุน Pop Mart กันเยอะๆด้วยนะครับ
อื มอ่ะผลงานของเราตอนนี้หน่อยครับมีอะไรอยู่บ้างเอ่ยอัปเดตหน่อยครับ
ครับผมวันนี้เลยนะครับหนึ่งทุ่มตรง ATLAS กำลังจะปล่อยเพลงใหม่
อ่า
ชื่อว่าตลกร้าย Bad Comedy นะครับก็ฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวพวกเราจะมาไลฟ์กันก่อนก็ติดตามช่องทาง ATLAS ได้เลยแล้วเดี๋ยวพวกเราจะมาอ่ารอไปด้วยกันแล้วก็ดู เอ็ม วี ไปพร้อมๆกันนะครับ
ครับ
ก่อนปล่อยเพลงเรามีจะ spoil อะไรให้แบบทุกคนรอติดตามไหม
spoil หน่อยสิ
คือเรียกว่า teaser เนี่ย spoil ไปเยอะมากๆแล้วไม่รู้จะ spoil อะไรอีกแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบครับผมคิดว่า ALIZ ทุกคนน่าจะชอบก็อยากให้ลองดูกันแบบเต็มๆแล้วก็รอดูเซอร์ไพรส์อีกมากมายนะครับ
แนวเพลงมันแตกต่างจากเพลงเก่าๆอะไรยังไงบ้าง
คือเรียกว่า ATLAS เนี่ยแนวเพลงก็คือเปลี่ยนตลอดอยู่แล้วอันนี้ก็คือเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่คิดว่าทุกคนน่าจะเรียกว่า ติดหูติดหูเนาะก็หวังว่าจะเป็น mega hit อีกอันหนึ่งนะครับผมฝากด้วยนะครับทุกคน
แต่ก็เห็นฮิตทุกเพลงนะจะมีท่อนที่แบบว่าร้องกันทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้ว
อุ้ย
เอออันนี้จะ
อุ้ยพี่ก็
เออ
มีไหม
แล้วท่อนของเพลงนี้ล่ะจะเป็นแบบ
พี่
ยังไงดีเออ
คือไม่อยากคาดหวังแต่ก็หวังครับ <laughs> ก็หวังว่าขอให้เพลงนี้ดังเปรี้ยงๆไปเลยนะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
เออ เออมันสร้างความกดดันเรายังไงไหมพอแบบว่าเพลงที่ผ่านมาของการมันดังดังมาต่อเนื่องติดหูทุกท่อนอะไรอย่างเงี้ยทุกเพลง
อุ้ยเรียกว่าไม่ได้คาดหวังครับผมรู้สึกว่าพวกเรา
เออ
ATLAS ก็ ทำเต็มที่ทุกผลงานอยู่แล้วเลยรู้สึกว่าถึงมันจะออกผลงานมันจะออกมาเป็นยังไงหรือว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรครับผมพวกเราเต็มที่แล้วเรา happy แล้วแค่ขอให้
พยายามแก้ไข
ALIZ มีความสุขก็พอครับผม
นะคะค่ะแล้วปลายปีเนี่ยค่ะคอนอะไรของ ATLAS จะมีขึ้นอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ก่อนจะไปคอน ATLAS ก็ฝากคอน เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ ก่อนนะครับ Multiverse Concert นะครับตอนนี้พวกเรากำลังเตรียมตัวอย่างหนักก็หวังว่าทุกคนจะชอบเรียกว่าโชว์พิเศษ collab อะไรก็ตามนะครับก็ใกล้แล้วครับสองสิงหานี้นะครับ
เพราะว่าเราพยายามต่างคนต่างปรับตัวเพื่อจะเออปรับรวมรวมตัวกันต่อได้
อ่ะแต่ว่าในส่วนตัวของเอ่อพวกเอ่อวงเนอะก็มีงานเยอะกันอยู่ แล้วแต่ส่วนตัวแทดเองนี่ก็คืองานฉ่ำอยู่เหมือนกันนะช่วงนี้เรา
โอ้ย
เออยังไงซิเป็นหนุ่มฮอตอีกหนึ่งคน
อุ้ยก็ไม่เชิงหนุ่มฮอตครับผมก็เรียกว่าเป็นตัวแทน ATLAS ตัวแทน ATLAS ครับผมได้มาเจอกับเอลิสเผื่อจะได้หายเหงาขึ้นเนาะอยากให้เอลิสได้ตามงานทุกๆวันนะครับผมก็เรียกว่าฝากผมด้วยแล้วก็ฝากพี่ๆ ATLAS ด้วยนะครับ
อ่าฮะอ่ะเมื่อกี้พูดถึงคอนค่ายเนอะ CONCERT ค่ายคือทุกคนคาดหวังแล้วด้วยความที่แบบว่ามีแต่ทั้ง 4EVE ด้วยเออการ
ครับ
collab ของเราในคอนครั้งเนี้ยจะมีอะไรพิเศษกว่าที่ผ่านมา
คือถ้าเกิดผมพูดมันก็ไม่พิเศษสิพี่
สักนิดนึงพิเศษนิดนึงเออน้ำจิ้มน้ำ
spoil นิดนึง
โอเคโอเคเรียกว่าเรียกว่าเป็น
จิ้ม
เป็น stage ที่ไม่มีใครเคยเห็นจริงๆครับผม
นี่คือการ spoil
อ่า
เรียกว่าเป็นใหม่จริงๆไม่ใช่ว่าอ่าอุ้ยไม่รู้ spoil ยังไงอ่ะเรียกว่าไปดูเองดีกว่าครับยังซื้อตั๋วได้อยู่นะครับผมโอเคนะครับ
เออแสดงว่ามันต้องว้าวมันอะไรมาชูเราถึงจะแบบว่าเออสักนิดนึงก็
อุ้ย
spoil ไม่ได้ไง
เอ็กโซ เอ็กโซ มันต้องว้าวอยู่แล้วนี่อยากพูดแล้วก็เดี๋ยวคนดูคาดหวังแล้ว ก็ก็แค่ไปดูแบบ joy ๆนะครับทุกคนจะไป enjoy โชว์ไปพร้อมๆกันนะครับผมอยากให้เป็นความทรงจำดีๆมากกว่านะครับ
จริงๆแล้วอ่ะ ATLAS ที่เป็นขาทำแบบคอนเทนต์กันอยู่แล้วเนอะแต่ละคนคอนเทนต์ฉ่ำเราจะได้เห็นอะไรบน stage บ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ
ละครคุณธรรมทั้งหลายที่แบบว่าปล่อยมาเรื่อยๆเราจะได้เห็นบ้างไหม
อันนี้อันนี้ต้องรอติดตามดูนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ถนัดเรื่องละครคุณธรรมอันนี้อาจจะต้องไปถามพี่นายพี่ภูมิถ้าเกิดถามผมมันจะ มันจะแบบ spoil เกินไป
เราแอบเห็นเขาซ้อมบ้างหรือเปล่า
อุ้ยไม่เห็นเลยครับคือ collab โชว์แต่ละคนก็คือแยกกันหมดไม่มีใครเห็นของใคร
อ๋อแสดงว่ามี stage เดี่ยว
ไม่รู้ครับ
อุ้ยดูมีพิรุธ
ไม่รู้ครับ
คุณมีพิรุธนะ
ไม่รู้ครับ
แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้บอกว่าแยก
จริงเหรอ
ขอบคุณ
กันแยกกันซ้อม
ไม่รู้
ครับ
อย่าเพิ่ง
เมื่อกี้บอกแยกกันซ้อมอยู่นะ
ดูมีพิรุธ จับได้แล้ว
ถ้าจับไม่จับไม่ได้อันนี้อันนี้เป็นการ
อ่า
acting ให้มีพิรุธ
อ๋อ
จะได้ดึงความสนใจไปครับผม
acting ขนาดนี้ต้องมีคอนเทนต์แล้วนะของแทเองเนี่ยถ้า
เออ
เอา
acting มาขนาดเนี้ย
คอนเทนต์ของผมขอลง TikTok ทุกๆวันก็ก็มีความสุขแล้วครับ
เออเออ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าจะมีความพิเศษยังไงบ้างอ่ะเราชวนอีกหน่อยนึงเพราะว่าบัตรยังมีอยู่
ใช่ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมใครยังมีใครยังไม่มีบัตรก็ฝากไปซื้อกันด้วยนะครับผม เอ็กโซ เอ็กโซ Multiverse Concert นะครับบอกเลยว่าสนุก enjoy ไปพร้อมๆกันนะครับมาดูกันเยอะๆนะครับ
โอเคคร
ครับขัอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
บขอบคุณครับอินเสิร์ตถ่ายรูปนะลูก